อ่า
Three,
เอายัง
five,
four
four,
three
two,
two
<laughs> one.
one เดิม สุดยอดดับเพลิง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 
ต้องถ่ายสีหน้าละ
สุดยอดเฮ้ย
ได้ใจเดียว
ไอ้คนนี้
เฮ้ยเนี่ยเมาแล้วเมาแล้ว
ยัง
เมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเมาเหรอ
อ่ะเฮ้ยเอ้ยมึงไม่เชื่อมึงดูนะเมานี่กี่นิ้ว
ยังอยู่กูยังอยู่ หนึ่งนิ้ว
เออ
กี่นิ้ว
สอง
นี่กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้วอย่า
แม่งหายไม่ได้อะ
แม่แม่เมื่อกี้มึงกินมาม่าอะไรวะ
อ๋อกลัวเหรอกินมาม่าก็รสหมูต้มยำไงเนี่ยรสหมูต้มยำ
แล้วต้มยำกุ้งอ่ะ
อร่อย หืมต้มยำกุ้งเหรออยู่ในท้องกูไปแล้วเฮ้ยต้องเดียวเว้ยเนี่ยรสหมูต้มยำต้องเดียวเว้ย
ยัง เดี๋ยวก่อนเอาใหม่
ตอนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวรอตอนเดียวเมาเว้ยเอาถุงมาเนี่ยถุงมากรอบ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 เสร็จเดียกินรสกินมาม่ารสอะไรวะอ้าวมึงไม่เห็นก็รส
รสต้มยำกุ้ง
ก็รสหมูต้มยำไง
มึงกูต้มยำกุ้งตรงไหนวะ
เออ